ดาว 100,000 บาท ส่งฟรีอุทัยธานีนะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสด พาไปอุทัยธานีมา ส่งฟรีอุทัยธานี นะครับไปแต่ก็เข้าด้านหลังเลยนะครับด้านหลังได้เลยขึ้นสไลด์ดีฝ่า เสียงเพลงเพราะ นี่กล้องถอยใช้ได้นะ แอร์เย็นเพลงเพราะป่ะ โอเค นะครับเราก็จะทำให้ดูนะครับกระจก4บานนะครับ ลงได้สบายๆนะครับแล้วก็กระจก พับข้างนะครับ กระจกพับข้างนะก็ใช้ได้คือนี่เป็นพื้นฐานนะครับที่รถยนต์ต้องใช้ได้ทุกคันเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะทำให้ลูกค้าดูนะครับว่ารถยนต์มันใช้ได้ทุกคันนะครับนี่ครับแอร์วิทยุ นะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างใช้ได้ครบหมดครับก็โปรโมชั่นนะครับก็ส่งฟรีทั่วไทยนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับ ป่ะ นะครับอุทัยธานีเจอกันอีกทีที่ FC อุทัยธานีครับผม กี่ชั่วโมงอ่ะพี่อุทัยธานี พี่มาศ อุทัยธานีกี่ชั่วโมงอ่ะ 3 ชั่วโมงนะครับก็ 3 ชั่วโมงก็ถึงอุทัยธานีนะครับถ้าใครอยากได้รถแบบนี้ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากต่างจังหวัดซื้อขายได้ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์เท่านั้นนะครับส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ VAT ซ่อมให้ฟรี2 ปีกล่องเกียร์ ECU อะไหล่180 รายการนะครับส่งฟรีอุทัยธานีนะครับใครสนใจ HRV ทักมาได้นะครับหรือใครอยากรถขายมาขายที่ร้านมาทักได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ